เศร้าใจซะแล้วครับพี่น้องประชาชนครับกระทรวงการคลังเผยเงิน ห้าพัน บาทจ่ายแค่สามเดือนก่อน อีกสามเดือนต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกับผมบารมีคนจนคนเดิมครับกับรายการบารมีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวสารสิทธิประโยชน์ของพ่อพี่แม่ป้าปวงชนบารมีคนจนคนไทยทุกท่านครับ และก็สำหรับข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ล่าสุด เก้า เมษายนนะก็ได้มีการเกิดเรื่องครับ ที่ท่าน ลวรณนะครับผมได้มีการแถลงเมื่อวานนี้นะครับวันที่แปด ก็เรียกได้ว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ได้ทุกเมื่อเลยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านหลายคนก็อาจจะเศร้าใจนะจากที่ได้พาดหัวข่าวเอาไว้นะครับผม ก็ท่านเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับกับนักข่าวว่า ในช่วงนี้เนี่ย ก็ได้มีการเตรียมเงินพร้อมในการช่วยเหลือถึงหกเดือนแต่ว่าในระยะแรก ก็จะขอแบ่งจ่ายไปก่อนแค่สามเดือนก่อนนะครับเพราะว่าระยะเวลาถึงหกเดือนเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับเพราะยังไม่รู้ว่าเงื่อนไขเวลาอะไรต่างๆเนี่ยและก็เรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย มันจะมีแนวทางออกไปเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผมก็จะต้องขอจ่ายไว้แค่สามเดือนก่อนและก็รอดูกันอีกสามเดือนอ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมรับฟังข่าวสารนี้กันได้เลยนะครับ อ่ะก็จะต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากผู้ให้ข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับผม คลังเผย เยียวยา ห้าพัน บาทตรงนี้ขอจ่ายแค่สามเดือนก่อนอีกสามเดือนรอดูสถานการณ์ชี้โควิดอาจสิ้นเร็วหรือช้ากว่าที่คาดคิดเอาไว้ อ่ะก็จากที่กระทรวงการคลังนะครับผม จะคัดกรองผู้ที่มาลงทะเบียนเพื่อที่ว่าจะรับเงินในการช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับผ่าน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ครับ โดยการลงทะเบียนล่าสุดเลยนะครับมีคนลงทะเบียนมา ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านคนแล้วนะครับเสร็จสิ้นทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ จะมีการตรวจสอบภายในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะครับโดยตอนนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์และก็ได้รับเงินช่วยเหลือเนี่ยไปเป็นจำนวน หนึ่งจุดหกแปด ล้านคนนะครับในกลุ่มนี้ ก็จะมีการเร่งทยอยโอนเงินช่วยเหลือตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้และก็ตั้งแต่สัปดาห์หน้าจะมีการทยอยโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทุกวันนะครับผมส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์และก็กลุ่มที่ต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็จะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเข้าไป ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด และก็วันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะครับ ก็คือมีข่าวว่ากระทรวงการคลังจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้ง ว่าใครเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์ในการได้เงินซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ จากการสอบถามธนาคารกรุงไทยนะครับได้มีการชี้แจงว่า ระบบเนี่ยจะเริ่มมีการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผลให้กับกลุ่มที่เป็นสีแดงก็คือไม่ได้เงินแน่นอนกับกลุ่มที่เป็นสีเทาก็คือต้องส่งข้อมูลเพิ่มเติม ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้ ส่วนผู้ที่ได้รับเงินแน่นอนจะมี เอส เอ็ม เอส ได้รับในช่วง แปดถึงสิบ เมษายนนะครับ ก็ซึ่งที่ผ่านมานะครับบารมีคนจนได้มีการได้รับชมคลิปวิดีโอของท่านลวรณที่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับท่านนักข่าวไว้สำหรับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องที่ว่าจะจ่ายเงินเยียวยาไปก่อนแค่สามเดือนและก็อีกหกเดือนเนี่ยก็ค่อยรอขยับขยายนะครับผมเกี่ยวกับระยะเวลาตรงนี้นะครับ อ่ะเอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านจากที่บารมีคนจนได้ดูคลิปวิดีโอมานะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นที่ยืนยันแล้วนะครับว่าทางกระทรวงการคลังเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีแนวทางแบบนี้แหละครับก็คือดูก่อนในช่วงสามเดือนแรกนั่นเองแต่ว่ากระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็ได้เตรียมเงินไว้เพียงพอสำหรับหกเดือนเอาแล้วนั่นเองนะครับอ่า แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยการจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยนะครับในการช่วยเหลือ ห้าพัน บาทก็จะคงที่ไว้ที่สามเดือนก่อน ส่วนที่จะขยายไปอีกหกเดือนนั้นจะพิจารณาตามความจำเป็นของสถานการณ์เนื่องจากว่าพระราชกำหนดในการกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยนะครับในส่วนในการใช้เงินเยียวยาหกแสนล้านบาทกำหนดให้กระทรวงจะต้องมีการเสนอโครงการเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองและเสนอความเป็นไปได้ให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาอีกครั้งซึ่งสถานการณ์โควิดอาจจะมีการสิ้นสุดเร็วหรือช้าเนี่ยนะครับไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้จริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่ะอันนี้ครับก็เรียกได้ว่าเป็นวันแรกที่จะมี เอส เอ็ม เอส ส่งไปให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ไม่ผ่านเกณฑ์ซึ่งก็คือท่านที่หมดสิทธิ์นั่นเองนะครับก็รอรับ เอส เอ็ม เอส กันด้วยนะรอตรวจสอบข้อมูลผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ด้วยนะครับ และก็กลุ่มที่เป็นสีเทาเนี่ยนะก็จะมีการส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปอย่างเช่นเลขบัญชีที่ไม่ถูกต้องเดี๋ยวท่านรวรนเนี่ยก็จะทำปุ่มให้ท่านเนี่ยได้คลิกแล้วก็เพิ่มเติมเลขบัญชีเข้าไปซึ่งมีจำนวนถึง สองแสน กว่าคนนะที่กรอกเลขบัญชีมาผิดนั่นเองครับตรงนี้อ่ะก็ท่านก็อยากให้ได้หลายๆคนอยากให้ได้ในการช่วยเหลือให้ครบทุกๆคนเลยนะครับอ้าวนะครับสำหรับข่าวนี้บารมีก็จะต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะที่ติดตามรับชมบารมีคนจนมาจนถึงณวินาทีนี้นะครับหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่บารมีคนจนขาดตกบกพร่องไป ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆบารมีคนจนก็จะต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกๆท่านเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะต้องขอจบการนำเสนอข่าวนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะบารมีคนจนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านและฝากท่านกดติดตามบารมีคนจนเอาไว้ด้วยนะพบกันใหม่ครับในคลิปวิดีโอถัดไป วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ ก็ก่อนจากกันนั้นครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านบารมีคนจนมีข่าวฝากมานะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ การมาตรการการใช้ไฟฟ้าฟรีนะครับผมถ้ายังไงลองรับฟังกันดูนะครับครม.อนุมัติมาตรการใช้ไฟฟ้าฟรีเฉพาะบ้านที่มีมิเตอร์ไฟฟ้าไม่เกิน ห้า แอมป์ วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์ได้รายงานว่าครม.อนุมัติใช้ไฟฟ้าฟรีเฉพาะบ้านที่มีมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์จาก ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนเป็น เก้าสิบ หน่วยต่อเดือนพร้อมขยายระยะเวลาการชำระไฟฟ้าให้ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์ไม่เกิน หก เดือนก็สืบเนื่องจากวันที่ เจ็ด เมษายนนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวว่าครม.มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมตามที่กระทรวงมหาดไทยได้เสนอดังนี้ หนึ่ง เห็นชอบกำหนดนโยบายมาตรการค่าไฟฟ้าฟรีกับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์วงเล็บประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้านครหลวงและประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จาก ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนเป็น เก้าสิบ หน่วยต่อเดือนโดยมอบหมายให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานดำเนินการโดยให้ใช้เงินเรียกคืนรายได้เพื่อให้การไฟฟ้ามีฐานะการเงินตามเกณฑ์ที่กำหนดมาเป็นแหล่งเงินในการสนับสนุนการดำเนินการ สอง เห็นชอบการขยายระยะเวลาการชำระค่าไฟฟ้าให้ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์ วงเล็บประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้านครหลวงและประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือนของแต่ละรอบบิลสำหรับใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยขยายระยะเวลาการชำระค่าไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยไม่มีเบี้ยปรับ โดยกระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้วเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อระบบเศรษฐกิจในหลายส่วนทั้งภาคครัวเรือนธุรกิจและอุตสาหกรรมโดยคาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากย้ายถิ่นฐานกลับไปยังภูมิลำเนา รวมถึงการทำงานภายในบ้านที่พักอาศัยวงเล็บ work from home ทำให้การใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะผู้ใช้ไฟฟ้าเดิมที่เคยได้รับสิทธิค่าไฟฟรีจากจำนวน ห้าสิบ หน่วยไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้าจะไม่ได้รับสิทธิดังกล่าวเป็นผลให้มีภาระต้องชำระค่าไฟฟ้า ซึ่งในสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันผู้ใช้ไฟฟ้ากลุ่มดังกล่าวอาจไม่ได้รับชำระค่าไฟฟ้าก็ได้กระทรวงมหาดไทยจึงมีข้อเสนอมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมโดยประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินมาตรการดังกล่าวจะเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าเป็นวงเงินประมาณ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทดังนี้ หนึ่ง ค่าไฟฟ้าฟรีระยะเวลา สาม เดือนวงเล็บเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนรวม สามพันยี่สิบเก้า ล้านบาท วงเล็บกฟน เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท กฟผ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท จำนวนประชาชนที่ได้รับประโยชน์รวม หกจุดสี่ ล้านราย วงเล็บกฟน สองแสนห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย กฟผ หกจุดสอง ล้านราย สอง ขยายระยะเวลาการชำระค่าไฟฟ้า สาม เดือน วงเล็บ เมษายน ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนรวม หกพันสามร้อยสี่สิบหก ล้านบาท กฟน สามร้อยหนึ่ง ล้านบาท กฟผ หกพันสี่สิบห้า ล้านบาท รวม สี่พันสองร้อยหกสิบห้า ล้านบาท กฟน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย กฟผ สี่จุดหนึ่ง ล้านราย